สวัสดีครับ เอฟ ซี ต้าวหยอง วันนี้อัปเดตงานต้าวหยองนะครับ ต้าวหยองไปอัดรายการ ต้มยำอัมรินทร์ ต้มยำอมรินทร์นะครับ ออกอากาศทางช่องอมรินทร์ทีวี เป็นรายการวาไรตี้ทอล์ก แขกรับเชิญของรายการก็จะเป็นบุคคลนะครับ ที่กำลังโด่งดังอยู่ในโลกของโซเชียลที่กำลังพูดถึง แบบนี้แสดงว่าต้าวหยอง ระเบียบวาทศิลป์พ่อเอ๊ะนี่ โด่งดังในโลกโซเชียลซะแล้ว ก็ต้องยินดีกับต้าวหยองพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์ด้วยแล้วกันนะครับ และแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ช่วยกันผลักดัน
น้องทำอะไรคะ ดักรอผู้ชายเหรอ
เทปของต้าวหยองพ่อเอ๊ะ จะออกอากาศในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี คอยติดตามคอยชมนะครับว่าการสัมภาษณ์
ขอพ่อรู้ยัง
ต้มยำอมรินทร์ครั้งนี้จะ เด็ดเผ็ดร้อนขนาดไหนนะครับ
ตายแล้ว อ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งหน่อย เก๋เก๋ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยเก๋ พ่อรู้ยังว่าเงินสู่ขอพ่อรู้ยัง
เพราะอะไร นี่เหรอ
เนี่ยเงินสู่ขอพ่อรู้ยัง นี่หันหน้าเขาเสกสิ
ทีมงานนะครับ ต้มยำอมรินทร์ทีวี บอกว่า อยากจะคล้องพวงมาลัยให้ต้าวหยองนานแล้วยังไม่มีโอกาสเลยวันนี้ขอคล้องพวงมาลัยหน่อยแล้วกัน สุดยอดจริงๆเลยนะครับ นี่แหละความน่ารักใครๆก็รักใครๆก็หลง แฟนคลับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินและต้าวหยองด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ